เมื่อคนตาบอดจ้างนักศึกษามาช่วยดูแลแทนสุนัขนำทาง เจ้านายกินไอศครีมอยู่ เขานึกว่าไอศครีมตกใส่แขน พอให้เจ้านายกิน เขากลับทำหน้าแปลกๆ ที่แท้คือขี้นกที่ตกใส่แขนเขา เขาเห็นกางเกงเปื้อนเลยจะปัดให้ แต่เจ้านายดันนั่งลงพอดี เลยโดนตบหัวไปหนึ่งป้าบ เจ้านายถึงกับมึน ต่อไปแกล้งเล่นปืนฉีดน้ำกับเจ้านาย เริ่มจากการฉีดแกล้งไปก่อน แล้วเอาปืนฉีดน้ำแบบย้อนศรให้เจ้านายฉีดใส่ตัวเอง ส่วนเขาก็ไปหาที่นั่งเล่นมือถือ หลอกเจ้านายให้ไปเดินบนเครื่องออกกำลังกาย ส่วนตัวเองอู้เล่นมือถือแบบสบายใจ ต่อไปใช้กระดาษทรายขัดไม้เท้าให้เรียบเนียน พร้อมแนะนำวิธีใช้ทิชชู่เปียกก่อนเข้าห้องน้ำ พอให้เจ้านายเข้าห้องน้ำ กลับพบว่าทิชชู่เปียกกับทิชชู่แห้งอยู่ในมือของเขา ส่วนเจ้านายก็กำลังจะเอากระดาษทรายเช็ดก้นตัวเอง กระดาษทรายบาดจนร้องลั่นออกมา ต่อไปป้อนอาหารเจ้านาย แกล้งป้อนผักกับหมู แต่พอเผลอก็เอาหมูออกมากินเอง และเมื่อเจ้านายเหนื่อยก็ขอพัก แต่เขามัวแต่เล่นมือถือ ทำให้เจ้านายนั่งไปอยู่ใกล้ผู้หญิง จนพวกเขานึกว่าเจ้านายของเขาเป็นโรคจิต คงได้ทำงานแค่วันเดียวแหละนะ แบบนี้